สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่น้องเดือนสิพามาหาเห็ดโคก มื้อวานนี่หาเห็ดห้วยพี่น้องเอ้ย พวกเห็ดกอเห็ดโคกเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาเห็ดโคก เห็ดแดง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดขม เห็ดปวกตาบพี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าด โอ้ย แม่น้องเดือนบ่ได้ถือมีด เฮ็ดจั่งใดวะ มีแต่จีเห็ดปวกตาบ นี่ ไม้จีบเอา โอ้ย หนาม ดอกที่สาม นี่ พี่น้องเอ้ย และไข่เห็ดละโงกนำ เห็ดโคกก็สิมีพวกเห็ดตาบ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดขม เห็ดเผิ้งนกยูงหั้นนะพี่น้อง แล้วก็มีพวก เอากองพอนตัวนี้ พวกเห็ดละโงกแน่ มาเห็ดโคกมื้อนี้ แถวนี้สิเป็นป่าช้าน้อย กองพอนก็บ่หลายดอก สองสามกอง จักเขาทำแม่เราไปฮอดไสเลย เออ พี่น้อง มาฮอดนี่พี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนเจอแล้ว ป๊าด เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย หมานหมานหมานพี่น้อง นี่ ไม้จีบเอา เฮาบ่ได้ถือมีด ป๊าด ดอกงามอะดี ไข่มันก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย สองสามไข่เลย หมานหมานหมาน ป๊าดโธ่ เขาเก็บแล้วนี่ ฮอยเขาเขี่ย รอเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แม่น้องเดือนมาพ้ออีกแล้ว ป๊าด มีแต่ไข่ทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย นี่เด้อจ้ะ เอาเลยได้พี่น้องเอ้ย ไข่หนึ่ง ยังสามไข่พี่น้อง ป๊าด ไข่เห็ดละโงกเด้อพี่น้องเอ้ย เออ เออ ถ้าแม่ฮ้องเลย มันๆ พี่น้อง พอเอาะแหละของแม่น้องเดือน หามาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เถื่อมีอีก มาพ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้างนี้ ป๊าดโธ่ งามอีหลี มีแต่ไข่ เอากระต่าก่อน มันลามไปพี่น้องเอ้ย จะไข่งามๆ เขี่ยเบิ่ง โอ้ย เห็ด เห็นหกไข่พี่น้องเอ้ย บ่อนเดียว ถ้าแม่ก็ฮ้องมาเด้อ มาเด้ออยู่ จักเพิ่นสิพาไปทางใดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แม่น้องเดือนพ้อไข่เห็ดละโงกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ มาไข่ใหญ่แท้อันนี้ ไข่น้อยก็พวมสิเกิดพี่น้องเอ้ย ป๊าด แม่นบ่ได้นี่พี่น้อง ขาวจักจานอยู่ โอ้ย สะออน ว้าย ได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ ได้หลายไข่เลยแหละพี่น้องเอ้ย ได้แต่ไข่มื้อนี้ บ่ได้ดอก ตัวนี้เด้ เขี่ยเบิ่งจะเห็นอีก <laughs> เห็ดดอกเหลืองๆ นะบ่ป้า ป้ามวยก็มาพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียง สบายดีป้าลุงเพิ่นว่า เขาเอาอันเห็ดปวกป้าเอ้ยนั่นนี่ จักเห็นฮอยเขาหักเอา เห็นดอกหนึ่งพ่นขึ้นมา จัก เขี่ยเบิ่งคือบ่เห็น พี่น้อง มาฮอดนี่พัดมาเห็นอีกแล้ว ป๊าดโธ่ จนบาน เฮาก็สิเอาแนวนี้พี่น้อง เด็ดเอาดอกซะก่อน นี่ เห็ดละโงกจนบานพี่น้องเอ้ย มาลักเอาออกแนวนี้ หาเลาะเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง จะเห็นอีก พี่น้อง เห็ดอันนี้พัดปู เป็นหมู่อยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่มักกินได้นี่ ดูตีนอุตุอยู่ รสชาติมันก็สิออกขื่นๆ หน่อยหนึ่ง เฮาต้องต้มยินน้ำซะก่อน จั่งต้มแกงพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่ขื่นปานใด ถ้าแม่มักกิน พี่น้อง มาฮอดนี่แม่น้องเดือนเห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันๆ พี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงกกระโซกงอกเซกแงก เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันๆ คือมีดอกเดียววะอยู่นี่วะ คือบ่มีหมู่ โอ้ย พี่น้อง เห็ดนะ ดอกนี่ เหลืองหุ่งอยู่ คนฮ้องกันสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย ป่าเห็ดกะ พี่น้อง มาเจออีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดละโงก อันน่ะกินเบิดพี่น้องเอ้ย หอย โอ้ เอาแต่ดอกมันเสีย เห็ดละโงกกินบ่วะ เห็ดละโงกขี้กระเดือน ละโงกกินนี่แหละเนาะพี่น้อง พิลึกพิโลเห็ดอันนี้ เห็ดแม่น้องเดือนก็ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางลุ่มก็ ทั้งเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอันนี้ก็ได้ ได้หลายเห็ด โอ้ มีแต่ไข่เห็ดละโงกทางลุ่ม เห็ดละโงกบาน ต้องไว้ทางเทิง พี่น้อง มาแต่หาเห็ด เฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเรียบร้อย อันนี้ของเฒ่าแม่ แยกพี่น้องเอ้ย
แยกมันจั่งล้างง่าย
พวกเห็ดเผิ้งเห็ดขมก็ใส่กัน เห็ดอันนี้
บีเลยไปแม่
น้องดาเห็ด
ดา ดา
อันนี้พวกเห็ดละโงก เห็ด
บ่เห็ด
อันน่ะ
นี่ นี่ นี่
อันนี้ของแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย
นี่
จนกลายเคิ่งกะต่าของแม่น้องเดือน เยอะแยะพี่น้องเอ้ย หรูหราหมาเห่า พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ย ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ โอ้ย งามเฮ็ดดอกนี่ ไปเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กับสบายดี